ด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ข้างหลังหูสวยมาก อืมคันนี้ก็สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะ ข้างในนะคะ รุ่นนี้ประมาณนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็มีหน้าจอ touch screen ให้นี่แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน ใครได้ไปคือคุ้มมากๆเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่ด้วยนะนี่ลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอยากจะชมนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add Line มาได้หรือโทรโทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะคันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาท ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็จองมาในคลิปนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะวันนี้พบกับเนสสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้เนสมีรถเล็กๆ น่ารักน่ารักสไตล์มินิมาแนะนำนะคะ คันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่ายอดฮิตกันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะ เกียร์ manual นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญใครที่จองมาในคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาท หรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น เป็นไงเลขห้าสวยไหมล่ะ เออ คันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาพามาชมกันนะคะ คันนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ นี่ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ สวยไหมล่ะ นี่ ประมาณนี้สีขาวนะคะ ล้อนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขาก็จะเป็นล้อกระทะอยู่นะคะ ใครอยากแต่งแม็กก็ใส่แม็กได้เลยนะคะ สวยมากบอกเลย ถ้าไปแต่งนิดๆเนาะ คันนี้ก็มีคิ้วกันสาดประตูนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้ก็เปิดได้แล้ว ง่ายไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ข้างหลังหูสวยมาก อืม คันนี้ก็สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะ พับหรือพับเรียบไปเลยก็ได้นะคะ มีถาดลงถาดรองอะไรมีครบนะคะ นี่ อุปกรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะ คันนี้ นี่ ชมด้านหน้ากันเลย นี่ นี่ อ่ะ ข้างในนะคะ รุ่นนี้ประมาณนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็มีหน้าจอ touch screen ให้ นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน ใครได้ไปคือคุ้มมากๆ เบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่ด้วยนะ นี่ สวยจริง โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอยากจะชมนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add Line มาได้หรือโทร โทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาท ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็จองมาในคลิปนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกที่นี่ค่ะ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ